อาลัย ดารุณี กฤตบุญญาลัย อดีตนักแสดงไฮโซเสียชีวิตแล้ว เมื่อวันที่ 14 ธันวา อั๋นภูวนาถพิธีกรชื่อดัง โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่า ดารุณี กฤตบุญญาลัย ไฮโซชื่อดังและนักแสดงเสียชีวิตลงแล้ว โดยระบุว่ากราบลาส่งอาดา ดารุณี กฤตบุญญาลัย ณ ตรงนี้จากใจนะครับ ยังจำได้เสมอในวันที่อั๋นยังไม่มีใครรู้จักเลยแล้วต้องขึ้นเวทีร้องเพลงวันแรก ผู้หญิงคนนี้ถือดอกไม้ช่อใหญ่มากๆ มาให้อ่านถึงหน้าเวที โดยที่เรายังไม่ได้รู้จักกันอย่างเป็นทางการใดๆ แล้วบอกว่าชื่นชมทุกอย่าง โดยเฉพาะความคิดของลูก ตั้งแต่ในวันที่ยังไม่มีใครสนใจ สิ่งที่อ่านคิดเลยด้วยซ้ำ น้ำใจและกำลังใจล้นเหลือ จากอาดามีมาให้อ่านเสมอ แม้ในวันที่ตัวคุณอาเองอาจต้องการกำลังใจมากกว่าอ่านด้วยซ้ำ จากวันวานที่ความคิดที่แตกต่าง เคยเป็นเรื่องที่คนบางกลุ่มยังไม่พร้อมยอมรับ อาดาคือผู้มาก่อนการ คือผู้ที่กล้าสอนอะไรหลายๆอย่าง ให้กับคนรอบข้างมากมาย จะเก็บรอยยิ้มเสียงหัวเราะ และความคิดบวกของอา ไว้ในความทรงจำครับ กอดพี่ฝนน้ำนิ่งและน้ำพุนะครับ ขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ